หนังสือสิ่งที่ฉันแน่ใจ โดยโอปราห์วินฟรีคือผลรวมของประสบการณ์ ความคิด และบทเรียนชีวิตที่เธอได้เรียนรู้ผ่านความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเล่าเรื่องชีวิตของเธอเท่านั้น แต่คือการแบ่งปันมุมมองลึกซึ้งในเรื่องของจิตใจ การเติบโต และความหมายของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ผ่านประโยคหนึ่ง ที่เธอมักใช้ย้ำกับตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ฉันแน่ใจ โอปราเริ่มต้นจากชีวิตที่ยากลำบาก เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ และต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงหลายอย่าง แต่ด้วยพลังแห่งการเรียนรู้ การให้อภัยและความกล้าหาญ เธอสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกได้ โอปราแบ่งปันหลักคิดจากสิ่งที่เธอแน่ใจในหัวข้อต่างๆ ที่สะท้อนถึงชีวิตของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความกลัว การยอมรับตัวเอง การให้อภัย การยอมรับตัวเองคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ โอปราพูดถึงความสำคัญของการยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ เธอเล่าว่าเคยพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง คือวันที่เธอหยุดวิ่งตามคำตัดสินของคนอื่น และหันมายอมรับคุณค่าของตนเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติ ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ทำให้เราเติบโต เธอเน้นว่าความกลัวคืออารมณ์ที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่แทนที่จะหลีกหนี เราควรเรียนรู้จากมัน ฟังเสียงของมัน และใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า เรากำลังก้าวออกจากขอบเขตเดิมๆ เพื่อเติบโตเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง หนึ่งในบทเรียนสำคัญในชีวิตของโอปรา คือการให้อภัยเธอยอมรับว่าเคยโกรธคนที่ทำร้ายเธอในวัยเด็ก แต่เมื่อเธอเรียนรู้ที่จะให้อภัย เธอก็สามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างเสรีและมีพลัง ความกตัญญูคือเส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ โอปราเล่าถึงพลังของการรู้สึกขอบคุณ แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรดีเลย การขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต คือวิธีที่เธอฝึกจิตใจให้มองเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง และเปิดใจรับความสุขที่มีอยู่แล้วในชีวิต และเราทุกคนมีหน้าที่ในการค้นหา โอปราย้ำว่าไม่มีใครเกิดมาโดยบังเอิญ ทุกคนล้วนมีคุณค่าและจุดหมายในชีวิต การใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจ คือการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง โอปราพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัว ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกรับมืออย่างสง่างามได้ จงเชื่อในพลังภายในของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจที่สุด คือทุกคนล้วนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง อยู่ที่ว่าเราจะกล้าใช้มันหรือไม่ เธอเชิญชวนให้ผู้อ่านฟังเสียงของหัวใจ และเชื่อว่าคุณค่าของเรามิได้ขึ้นอยู่กับคำตัดสินของใคร แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักตัวเองแค่ไหน และกล้าจะเป็นตัวเองมากแค่ไหน บทสรุปของหนังสือสิ่งที่ฉันแน่ใจ คือการย้ำเตือนให้เรากลับมาเชื่อในตัวเอง เมื่อเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้ว เราก็จะสามารถยืนหยัดได้ในวันที่โลกสั่นคลอน และยังคงเป็นตัวของตัวเองในวันที่ผู้คนอาจไม่เข้าใจ เพราะในที่สุดแล้ว ความมั่นใจในคุณค่าของตัวเราเอง คือพลังที่แท้จริงที่สุดที่เรามี